สวัสดีครับ นักเรียนรู้หรือไม่ครับว่าเชือกลูกเสือที่นักเรียนพกติดข้างเข็มขัด สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง หลายคนสงสัยครับว่าเงื่อนเชือกสำคัญอย่างไร และเราเรียนวิธีการผูกเงื่อนเชือกไปเพื่ออะไร วันนี้มีความรู้และคำตอบมาฝากกันครับ เงื่อนปมตาไก่ ใช้ขมวดหัวเชือกที่มีขนาดไม่ใหญ่นัก ถ้าลูกเสือต้องการใช้ปมใหญ่ให้ขมวดหลาย ๆ ครั้ง หรือสามารถทำเป็นปมต่อเนื่อง เพื่อใช้สำหรับการสร้างฐานกิจกรรมผจญภัย ขั้นตอนการปฏิบัติจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติขั้นตอนที่หนึ่งม้วนปลายเชือกให้เป็นบ่วง ขั้นตอนที่สองสอดปลายเชือกสอดเข้าไปในบ่วง แล้ววางทบบ่วงไปอีกด้านหนึ่ง ขั้นตอนที่สามดึงปลายทั้งสองให้เป็นบ่วงรูดเข้าหากันจนเป็นปม ประโยชน์ของเงื่อนปมตาไก่ หนึ่ง ใช้ผูกปลายเชือกหรือด้ายให้เป็นปม ถักเป็นปมสายยงยศ สอง ใช้ผูกร้อยสลักเพื่อทำหูหิ้ว สาม ใช้ผูกแทนพันหัวเชือกชั่วคราว จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการผูกเงื่อนปมตาไก่เพื่อนำไปใช้งานต่างๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พอที่จะทำกันได้บ้างหรือเปล่านะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ความรู้และนำประโยชน์ไปปรับใช้ในชีวิตได้ไม่มากก็น้อยครับ แล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ